สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่รักทุกท่านค่ะ แอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารจากโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยให้ได้ฟังกันเช่นเคยนะคะ เข้าสู่ฤดูกาลหีบอ้อย ปีการผลิต 2564/2565 ของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย และโรงงานน้ำตาลทั้ง 57 แห่ง ทั่วประเทศไทย สำหรับการเปิดหีบอ้อย จะเริ่มตั้งแต่วันอังคารที่ 7 ธันวาคม 2564 เป็นต้นไปนะคะ โดยมีโรงงานน้ำตาลทางภาคอีสานทยอยเปิดก่อนนะคะ และพ่อแม่พี่น้องชาวไร่อ้อย สามารถติดตามข้อมูลการแจ้งรับอ้อยเข้าลานขนถ่าย รับรถบรรทุกอ้อยเข้าลาน เริ่มเปิดหีบอ้อย และผลิตน้ำตาล โดยสอบถามได้กับเจ้าหน้าที่ของโรงงานน้ำตาล ในพื้นที่ส่งอ้อย ซึ่งทุกแห่งจะทำประกาศแจ้งให้ทราบอย่างเป็นทางการนะคะ มาดูวันเปิดหีบอ้อย ปีการผลิต 2564/2565 นะคะ ว่ามีโรงงานไหนบ้างที่เปิดหีบนะคะ วันที่ 7 นะคะ มิตรภูหลวง เอราวัณ มิตรภูเวียง มิตรภูเขียว ไทยอุดร มิตรกาฬสินธุ์ เกษตรผล เริ่มอุดม พิมายนะคะ วันที่ 8 ธันวาคมก็มีคอนบุรี บุรีรัมย์ นิวกว้าง ชลบุรีนะคะ ศรีเทพ บึงสามพัน สระบุรี วังม่วงนะคะ วันที่ 9 สกลนคร วันที่ 10 ขอนแก่นน้ำพองนะคะ ขอนแก่น 2 วังสะพุง สหเรือง เก้งสนามนาง อุตสาหกรรมอีสาน ศรีเทพ สะโบด เกษตรไทย สิงห์บุรี ด่านช้าง บ้านไร่นะคะ ในวันที่ 11 ธันวาคมก็มีมิตรอำนาจเจริญนะคะ วันที่ 12 สุรินทร์ค่ะ วันที่ 15 TN ท่าหลวงนะคะ ระยอง 2 หนองบัวโคก ในวันที่ 16 มีทิพย์สุโขทัย ไทยเอกลักษณ์ พิษณุโลก นครเพชร กำแพงเพชร ทิพย์กำแพงเพชร บ่อพลอย สุพรรณบุรี เมืองกาญ ในวันที่ 18 ธันวาคมนะคะ วัฒนานคร วังสมบูรณ์ค่ะ วันรับอ้อยและวันเปิดหีบอ้อยอย่างเป็นทางการ สามารถติดตามได้จากโรงงานน้ำตาลที่ส่งอ้อยได้โดยตรงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็แวะมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ